คือเป็นเกี่ยวคอรวงคือเกี่ยวข้าวคุณภาพครับ
เออ เออ
คือเกี่ยวละเอียดครับ
พูดถึงข้าวไม่ค่อยร่วงอะไรเงี้ยนะ
ไม่ร่วงครับเพราะว่าเขาเน้นข้าวที่ประเทศญี่ปุ่นกับเกาหลีไต้หวันแพงกว่าเรา
เออ เออ เออ
รถเกี่ยวแต่ละคันจะต้อง
นี่เต็มแล้วเหรอ
ไม่เต็มไม่เต็มเทขึ้นมา เบาเขาจะเปิดหน้าให้
อ๋อ อ๋อ
เปิดหน้าให้ก่อน
อ๋อมีเหล็กมีเหล็ก
เห็นไหมกาดข้างเราก็ต้องตั้งหน่อยนี่ให้ดูก่อนนะกาดข้างนี้เราจะต้องตั้งก่อนเพราะเปิดหน้าแรกนี้อันนี้คือเปิดหน้าไม่ใช่เกี่ยวจริงเกี่ยวจริงเราวนซ้าย
อ่า อ่า หนอวนซ้ายเหรอ
ไอตัวกาดเนี่ยวนซ้ายอย่างเดียว
อ๋อ
อันนี้คือให้ดูจริงๆมันวนซ้ายเห็นไหมถอยหลังไปวนซ้ายให้ดูเมื่อกี้ถอยหลังผิดเห็นไหมเพราะว่ามันเราวนซ้ายเราต้องถอยหลังชิดขวา
เนี่ย อ๋อ
เห็นไหมพอเราเปิดซ้ายเห็นไหมครับนี่เปิดซ้าย
อ๋อ
ครับเปิดซ้ายมันก็มาซ้ายเข้าจะไม่โดนลูกแบบเมื่อกี้
อ่า
เพราะเราวนซ้ายตลอด
อ๋อต้อง
ที่ลูกเมื่อกี้เพราะว่าเราถอยหลังชิดซ้าย เราต้องถอยหลังชิดขวาเพราะเราจะไม่มีทางถอยหลังชิดซ้ายถูกต้องไหมเพราะเราเดินได้อย่างเดียว
ใช่
อันนี้คือทำให้ดู แล้วมันก็จะเก็บดูข้าวล้มนะนี่ข้าวที่ล้มใช่ไหมนี่ข้าวล้มดูแล้วเขาจะช้อนขึ้นมานะช้อนขึ้นได้ไหม
อืม
ช้อนขึ้นมาพอช้อนเสร็จเขาก็ไถขึ้นมาเป็นต้นแล้ว
อ๋อ
เนี่ยหญ้าเยอะมันก็เกี่ยวได้หมดแหละครับตัดได้หมด อันนี้คือเกี่ยวช้าๆนะเพราะนี่รอบช้านี่คือรอบเกี่ยวข้าวล้มเลยเนี่ยเนาะสไลด์คอเข้าเดี๋ยวเปิด หน้าแรก นะไม่ง่ายฮะไม่ยากใช่ไหมครับง่ายๆสบายๆดูเลนนะมีเลนด้วย
อ่า
แล้วผมจะลงไปถ่ายยังไงเนี่ยเลนเยอะขนาดนี้
แล้วทางนู้นจะแห้งป่ะ
<laughs> ข้างไหนแห้งเท่ไปทางนู้นไปทางนู้น
ลองดูได้แห้งป่ะ
เดี๋ยวลงไปสอนได้เดี๋ยวลงไปสอนได้ เดี๋ยวเปิดให้หน้าหนึ่งเปิดให้หน้าหนึ่ง เกี่ยวง่ายเขาเรียกเกี่ยวคุณภาพได้เลยสบายๆ นี่อย่างช้านะจริงเกี่ยวได้เร็วกว่านี้อีก
เออ เดี๋ยวถ้าคล่องเราก็ได้นะใหม่ๆเราก็จะเรื่อยๆไปก่อน
โอ้สบายๆ เกี่ยวเรื่อยๆสบายๆเลยครับไม่ต้องเร่งเลยมากินมา เดี๋ยวข้างหลังมาเกี่ยวข้าวไปเยอะไหมข้างหลังสบายเลย
เออ
ต่อไปจะไม่มีเลนถ้าสับฟาง
เออ
เลนจะหาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบนี้เราสับฟางก่อนก็ได้
สับฟางเลนมัน จะหาย เลนมันหายเขาจะทำนาง่าย ลมหาย
แต่ที่ญี่ปุ่นมันไม่เละเองนะ
เละ
นานมันอะเละเหมือนกันเหรอ
เละ เละเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่เละเละเหมือนกัน
เป็นลมหน่อย ล่ม
นาลมอยู่
เปิดน้ำเพิ่งแห้งประมาณ2 อาทิตย์ เนี่ยเพิ่งจะเปิดได้ประมาณอาทิตย์กว่าไง ปิดน้ำไว้เปิดน้ำไว้
เนี่ยถ้าเกิดเราชิดคอหน้านี้คือหน้าแรกเปิดยังไงข้าวก็ไม่เหยียบดูขึ้นข้าวขึ้น
อ่า อ่า
แต่เทดันไปเทดันไปนี่เราดู เดี๋ยวข้าวจะขึ้นนี่เองใช่ไหมอันนี้คือดูนี่คือคอรวงนะแล้วนี่น้องมันปรับคอรวงรับคอรวงให้เข้าตู้
อ่า จ้ะ
มันจะมีเซ็นเซอร์รับคอรวงอยู่ตัวสีแดงดูแล้วคอมันจะเข้าคอนวดเฉพาะคอเดียว
อ่าอ่า
เห็นไหมขึ้นล้อคอแล้วตัวมันก็จะลงไปข้างหลังถ้าอย่างเงี้ยกำลังสวยเห็นไหมฮะ
อ่า
กำลังดีฮะเปิบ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  ข้าวหนานะ ข้าวหนาแต่รวงน้อยต้นใหญ่
หนา <laughs> ไม่ได้บำรุงปุ๋ยเลย
ต้นใหญ่ต้นใหญ่หวานหนาครับน่าจะหวานหนา
ว่าหนาหนาไปใช่ไหม
หวานน่าเห
จ้างเหรอวะผมก็ไม่รู้
มือนหวานหนาต้นเยอะอะ
นะ เออ
ต้นเต็มเลยต้นอวบเลย เบี้ยไม่ลงเยอะเลยตอนฉีดยา
ไม่ค่อยมีนะที่เนี้ย
อ๋อโอเค
เออ ผมก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่ามาลงแมลงอะไรเลยนะที่เนี้ย
ถ้างั้นก็ดีเลยแต่ดูเหมือนต้นไม่ค่อยแตกกอแต่ต้นใหญ่ ต้นอวบดิ
เราไม่ได้บำรุงมันมั่งผมก็ยังไม่ค่อยเป็นไง
เดี๋ยวบอกวิธีเอาข้าวก็เอานี้แหละ
เออ
ใช้ซ้ำไปก่อนสัก3-4 รอบให้คล่องไม่ต้องลงทุนเพิ่มบอก ใครเป็นเจ้าของพี่ชาย
เออพี่ชายผมก็แหละผมก็เป็นคนทำนั่นแหละดูเขา
ไม่ต้องซื้อใช้อันนี้แหละเดี๋ยวผมบอกวิธีการสวยกิ๊บไม่มีข้าวปนแน่นอน
อืม
จะปนได้ยังไงอ่ะก็ข้าวเรามีอยู่แค่แปลงนี้
แปลงเดียวใช่ผมก็ปลูกหอมปทุมมาตลอดอ่ะ
เนี่ยเอาของถูกให้คล่องก่อนแล้วค่อยไปอย่างอื่น พอเปลี่ยนพันธุ์แล้วงงเดี๋ยวจะงง
แต่ผมชอบเอาข้าวปทุมผมว่ามันนิ่มดี
มันนิ่มครับแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องสวยเดี๋ยวค่อยสอน
อ่า
เดี๋ยวบอกถามผมได้ว่ายังจำไม่ได้ค่อยมาถามผมอีกทีก็ได้เพราะว่าผมใช้คำว่าพอเป็น
ได้ได้ อ่า
ยังไม่คล่องเท่าไหร่แต่ว่าพอเป็นจับจุดเอาใช้ได้4รุ่นอ่ะจริงๆใช้ได้ตลอดนะ
อืม
คือข้าวใช้ได้ตลอด
หรอมันไม่แบบ
ไม่กลายพันธุ์หรอก
ไม่กลายพันธุ์ใช่ไหม
มันกลายพันธุ์เกิดจากเราไม่ได้คัดพันธุ์
อ๋อ
ถ้าเราคัดพันธุ์เป็นจะไม่มีการกลายพันธุ์
อ๋อ
ผมไม่เคยทำผมตั้งแต่ผมรู้วิธีการคัดพันธุ์ข้าวผมไม่เคยซื้อพันธุ์ข้าวมา เข้าปีที่8แล้ว
อ๋อตอนนี้ยังทำนาด้วยป่ะ
ทำนา
ทำนาอยู่ด้วยป่ะ
8 ปีแล้วผมไม่ต้องซื้อพันธุ์ข้าว
แล้วที่บ้านปลูกพันธุ์อะไร
ก็มีหอมปทุมกข43 47หอม มะลิปลูกครั้งเดียว ที่เหลือก็เป็นไรเบอรี่
อ๋อไรเบอรี่ด้วย
ใช่ครับ คือหอมมะลิปลูกครั้งเดียวเพราะคุยกับพ่อไม่รู้เรื่อง
<laughs> ทำไมอ่ะ
คือชอบไม่เหมือนกันไง
อ๋อ
การดูแลมันไม่เหมือนกันหอมมะลิมันไม่ต้องดูแลเลย
อ๋อ
แต่มันจะไม่งาม ห้ามงามไงเขารับไม่ได้
อ๋อ
คือปลูกงามแล้วหนอนมันลงข้าวมันหอม
อ๋อ
นกลงยงเงี้ย แล้วข้าวมัน ข้าวไม่สวยเอาอย่างนี้ดีกว่ามันไม่สวยเขาก็ไม่คุย
แล้วเวลาข้าวนะลักษณะไล่ยังไงเนาะ
ฮะ
เวลาที่เขาปลูกกันทำ
ไล่นกก็เหรอ
เออใช้ผู้เหรอ
ใช้ผู้ใช้ลูกบอลแหละลูกบอลกับทูบ
หรอ
โตลูกบอลทูบแหละ
ทางอื่นไม่มีวิธีแล้วล่ะโอ้โหนกลงเองหมดเลย
ถ้าเกิดว่าที่นาแค่นี้นะ ค่อยๆทำค่อยๆเก็บอะผมว่าขึงตะไคร่เลย
ตะข่ายเลยใช่ไหม
ตะไคร่รอบเลยตะไคร่หมายว่าตะไคร่ไม่ได้กัดนกนะคือตะไคร่คุมข้าวนะ
เออ อ๋อมีขายเหรอ
ไม่ต้องทำก็ตะไคร่
ขายแบบไอ้สีเอ็นคล้ายเอ็นแน่เลย
สีขาวอะ ไม่เชิงเอ็นอะตะไคร่
ที่มันล้อมปลาอะไรนั่นป่ะ
นั่นแหละคุมข้าวไปเลยแต่ไม่ใช่อย่างนั้นนี่ต้องตะไคร่ที่นกติดแล้วไม่ติดไม่ได้ดิ
อ๋อ เออติดไม่ได้เลยที่เป็น
มุ้งเขาเรียกมุ้งดีกว่า
เออ
ใช้มุ้ง
อ๋อ
มุ้งเลย
อ๋อ
ถ้าเราที่มีแค่นี้นะถ้าไม่ต้องทีเดียวเลยจบแล้วใช้มุ้งเวลาเลิกเกี่ยวข้าวก็โละมุ้งออกปุ๊บเก็บ
เก็บ อ๋อเวลาจะใกล้จะข้าวเหลืองก็ครอบเลย
แล้วเกี่ยว ใช่ครอบเลย คือมันจะลงทุนสูงนะบอกก่อนแต่ครั้งเดียวแล้วเราไม่ต้องมานั่งปวดหัวเราทำนาไม่เยอะอยู่แล้วแค่นี้
ครั้งเดียว อ๋อ อ่า เออ
อาจจะแบ่งเป็นโซนง่ายผ่ากลางเลยซ้ายขวา
อ่า
ฝั่งนี้มุ้งซ้ายไม่มุ้งขวามันก็ได้เล็กลงหน่อย แล้วทำขาค้ำเป็นแถวมันตั้งเสาเล้าหมูเลยอะ
อ่า
<laughs> เป็นแถวเป็นแถวอะ
เออ
ประมาณนั้นถ้าจะเอาให้ง่ายนะ
อ่าลงทุนครั้งเดียวนะ
ลงทุนครั้งเดียว ก็เก็บมุ้งก็เป็นแถวเป็นแถวเอาเพราะที่ผมไปทำที่อุดรอ่ะเขาจะแบ่งตรงเนี้ย
อ่า
แบ่งอย่างนี้นะแบ่งเอาเท่าที่เขาชอบนะเขากว้างแค่4
อ่า
เมตรแล้วทำตามยาวแล้วเขาก็เว้นวรรคเว้นวรรคทีละไร่เอาพูดนี้เขาทำทีละไร่
อ่า อ่า
เขาจะเกี่ยวข้าวทั้งปีเลย ทำเดือนละไร่ ข้าวก็แต่ว่าเขาปลูกข้าวนี่นะเขาปลูกข้าวญี่ปุ่น
เอาไป
มานี่ขนาดล่มไหมเนี่ยโอ้ นี่ขนาดล่มนะเนี่ย
<laughs>
ฮะ ติดกระโปง ติดกระโปงเลยอะ ติดกระโปงเกียร์รูปไปเลยไง
เนี่ยนะ
นี่ล่มไหมเนี่ยเฮ้ยอย่าล่มอย่าบิดเยอะ ตัวมันหนักเป็น100 โล ฮะ
เออ
จริงๆมีน้ำหน่อยๆดีกว่าอันนี้น้ำยัง
นี่ผมปิดไปไง
จริงๆอย่างนี้คือถ้าเกี่ยวได้แต่ว่ามันจะทำให้แท็กกับช่วงล่างมัน ทำงานหนัก
อ๋อ
เหนียวมากนี่ปล่อยน้ำเข้าดีกว่า
เนี่ย
เหนียวเหนียว
มันมีข้าวด้วยมันเลยแห้งยากนะ
ไม่ห้าวแป๊บเดียวแห้งประมาณอาทิตย์หนึ่ง
คือว่าไอ้ดินนะ
อาทิตย์หนึ่งแห้งแก๊กเลย อีกอาทิตย์หนึ่งแห้งแก๊กเลย
อ๋อ นี่อาทิตย์หนึ่งแห้งเลยนะ
แห้งแก๊กเลยถ้าอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวสับฟางนั่นแหละดีแล้วสับฟางคราวนี้มันก็จะย่ำมันก็จะ
ไม่ค่อยติดอ่ะ
ไม่ค่อยติดเนี่ยวนเดี๋ยวให้วนซ้ายแล้วเอามันเกี่ยวมันเลย
เกี่ยวมา
ไม่ให้พี่เขาเกี่ยวเลยเว้ย
ไม่เป็นไรให้มันเกี่ยววะ
เกี่ยวมันไปเลยมัน อันนี้เป็นคูโบต้านะครับรุ่นพิเศษ นะ Japan Com Special เห็นไหมคือตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษ Special เป็นรุ่นที่ option เยอะ นะครับผมรุ่น Special ออกมาแค่รุ่นเดียวรุ่น RS เป็นรุ่นเกี่ยวข้าวนวดข้าว3สูบดีเซล15แรงม้าให้พี่เห็นข้างหลังไหมมันอันอยู่ไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปคลายตัวน็อตให้มันกว้างหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้เท่มันจอดก่อนเพราะว่ามันติดตูด
อ๋อเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เอามันปรับออกคนได้
ใช่ใช่เท่เท่เท่หยุดก่อนหยุดก่อน อ้าว ไปไหนล่ะ
มาละ
เดี๋ยวพี่ต้อง จะปรับตูดหน่อย เข้าหลังมา พออ่ะเดี๋ยวพี่ลองไขนี้เดี๋ยวเราขยับตูดบางกว้าง
ตรงไหน
น็อตหางปลาครับ
เนี่ยหรอ
ขยับออกมาพอ พอแล้วพี่ควักแล้วไขแน่นเลยไขแน่นเลยไขแน่นเลยอ่ะ แค่นี้ได้แล้วอันนี้ฝั่งนี้ปรับฝั่งนี้ปรับฝั่งนี้ มาขวามือสุด ดันไปเลยพี่ดันเลยดันสุดเลยดันสุดเลยโอเคล็อกเลยแค่นี้แหละครับ
อ๋อ อ๋อ อะไร
ข้าวฟางมันจะออกเยอะขึ้นเต็มหน้าเทพไปได้อ่ะ ได้พี่เอาเกี่ยวยังอ๋อตัวเป็นลมเหรอ
ลมนะอย่าติดอะยุ่งเลยนะ
ไปดุยเลยไปดุยเลยเว้ย
ให้เทมตัดก่อน
อ้าวเราก็เดินได้นะเนี่ย
ฮะ
โอ้ข้าวยังสวยข้าวสวยเนี่ย ถึงข้าวสวยอยู่ โอ้โห
โอ้ยแชะแชะแชะอย่าเพิ่งลงไปเลย
โอ้โห
จะตามรถอ่ะ
ตรงไหนตรงนู้นไม่มีน้ำอ่ะ ต้องใส่ตีนเปล่าดีกว่าเรา